คลิปนี้นะครับผมได้ทำการต่อวงจร ATS สลับไวเอาไว้แล้วนะ ผมมี ATS แบบสลับไวมาให้ทุกคนได้ดูนะครับวันนี้เนี่ยก็นั่งต่อวงจรอยู่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับนี่เห็นไหม ทำการต่อวงจรมาเรียบร้อยแล้วเพื่อให้ FC ช่องเซียนโซล่าเซลล์นะครับได้ดูแบบเข้าใจง่ายที่สุดนะครับ ใครนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ช่องเซียนโซล่าเซลล์นะครับรบกวนนิดนึงนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะเอาละเรามาดูกันนะครับ ATS สลับไวของเราในวันนี้เนี่ยมันจะมีการทำงานที่ดีแค่ไหนนะครับเบื้องต้นเลยนะครับเราลองดูนะขนาดของ ATS เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างชอบเพราะว่าเขาตัวไม่ได้ใหญ่มากถ้าเปรียบเทียบกับพวกเบเกอร์เนี่ยเห็นไหมเปรียบเห็นไหมมันก็เหมือนเป็นเบเกอร์2ตัวนะคู่กันอย่างนี้นะครับ หรือใครเคยใช้ RCBO นะครับ RCBO แบบตัวใหญ่นะก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันเลยการติดตั้งถือว่าง่ายมากเพราะว่าเราไม่ได้เปลืองพื้นที่ติดตั้งมากนักนะครับสำหรับ ATS ตัวนี้นะก็เป็น ATS ที่มีปุ่ม auto กับ manual เห็นไหมครับ เขาสามารถสลับได้ถึง2แหล่งจ่ายนะก็คือแหล่งจ่ายที่1แล้วก็แหล่งจ่ายที่2นั่นเองนะครับทั้ง2แหล่งจ่ายเนี่ยเราสามารถให้เป็น auto ก็ได้หรือจะเป็น manual ก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไป ใช้การตั้งค่านะครับ นี้เราลองมาดูสเปคกันบ้างนะครับสเปคที่ผมได้มาก็คือเป็นสเปค 63 แอมป์นะครับใช้ไฟ1เฟสก็คือ220 โวลต์และเขาก็มีการแนะนำสายไฟนะครับขนาดของสายไฟนะว่าเราต้องการใช้ที่กี่แอมป์สมมุติว่าเราต้องการใช้ที่ 40 แอมป์ก็คือใช้สายไฟ 6 square มิลหรือ ถ้าคนต้องการใช้ 63 แอมป์ก็คือ 16 square มิลนั่นเองนะครับแล้วก็เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับนี่จุดนี้เห็นไหม จุดเนี้ย ถ้าเกิดเราปรับเป็น auto นะครับเราไม่ควรที่จะ ไปสับสวิตช์ตรงนี้เองนะครับไม่ควรนะครับอันนี้คือข้อห้ามนะครับงั้นเราต้องระวังนิดนึงนะ ส่วนวิธีการต่อก็ง่ายแสนง่ายนะครับแหล่งจ่ายที่1ก็คือมาเข้าจุดนี้นะครับแหล่งจ่ายที่2ก็คือจะอยู่ด้านล่างนะครับเขาเขียน LN ไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะจุดที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับเขาก็จะเขียนว่าโหลดหรือพูดง่ายๆว่ามันอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับนี่ด้านล่างนี่ด้านล่างนะครับอันนี้ฝั่งด้านบนฝั่งด้านบนก็คือจะใส่เป็นแหล่งจ่ายที่1กับแหล่งจ่ายที่2เขาจะอิงแหล่งจ่ายที่1เป็นหลักก่อนเสมอนะครับแล้วก็มีช่องโหลดก็คือเอาออกไปใช้งานในบ้านจะทำปลั๊กหรือเราจะไปใช้งานในตู้คอน sumer บ้านเราก็แล้วแต่เราสะดวกนะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนั่นคือ จุดหน้า contact ตรงนี้นะครับเราสามารถเอาไปใช้งานกับ อื่นๆได้นะครับที่เราจะต้องการเอาไปใช้งานเขาก็จะมี NO มี NC ของแหล่งจ่ายที่1และก็แหล่งจ่ายที่2อย่างในตัวอย่างนี้นะครับที่ผมต่อวงจรไว้ผมก็จะดึงหน้า contact นะครับเนี่ยหน้า contact ตรงนี้นะไปใช้กับหลอดไฟตัวนี้เพื่อใช้ในการแสดงสถานะนะครับนี่แหล่งจ่ายที่2นะครับแล้วก็ดึงออกไปนี้เป็นแหล่งจ่ายที่1นะครับเราก็สามารถเอาไปใช้งานในลักษณะนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มรีเลย์หรือเพิ่มวงจรอะไรให้ยุ่งยากนะครับก็ถือว่า ดีเลยนะก็คือว่าค่อนข้างครบนะครับในการที่เราจะเอาเขาไปใช้งานคือว่าง่ายว่าตัวเดียวจบนะครับเอาละเรามาทำการทดสอบกันดีกว่านะครับเรารู้จักเขาไปแล้วแล้วผมก็จะเปิดแหล่งจ่ายที่1เข้ามาก่อนนะครับ แหล่งจ่ายที่1ก็จะเป็นทางซ้ายมือจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ตอนนี้ติดเรียบร้อยนะครับแล้วเขาก็ทำงานนะเพราะตอนนี้เขาอยู่ที่แหล่งจ่ายที่1นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดโหลดดูนะครับเปิดโหลดนะครับ ปึ๊บเห็นไหมไฟสีส้มก็ติดนะครับเนี่ยโหลดก็ติดเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือพร้อมจ่ายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เปรียบเสมือนหลอดไฟนะครับนี่เอาเป็นหลอดไฟมาให้ดูเลยนะในกล้องมันอาจจะกระพริบกระพริบนะแต่จริงๆมันไม่กระพริบนะครับในกล้องมันจะกระพริบหมดเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูแหล่งจ่ายที่2นะครับผมจะเปิดแหล่งจ่ายที่2เข้ามานะครับมาแล้วครับแหล่งจ่ายที่2แหล่งจ่ายที่2จะใช้ตัวแทนเป็นไฟสีน้ำเงินแต่ไฟสีน้ำเงินยังไม่ติดนะครับเพราะว่าไฟแหล่งจ่ายที่2มันยังไม่ถูกสลับเข้ามานั่นเอง โดยประมาณนี้นะเอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะลองสลับให้ดูก็คือจะปิดแหล่งจ่ายที่1ไปดูว่าเขาจะทำงานเป็นอัตโนมัติไหมเพราะว่าเราตั้งเป็นออโต้ทั้งแหล่งจ่ายที่1และแหล่งจ่ายที่2นะครับอ่ะเราลองมาดูนะ ปิดนะครับ เขาสลับทันทีเห็นไหมสลับทันทีแล้วสลับไวด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าหลังจากเราใช้แรงจ่ายที่2แล้วเนี่ยสมมติว่าแรงจ่ายที่1ของเรากลับมานะครับไฟตรงนี้มันจะดับไหมนะมันจะดับไหมเนี่ยไฟพวกนี้มันจะดับไหมนะครับ ลองดูนะครับพร้อมนะครับ ปึ๊บ สลับเร็วมากนะครับหลอดไฟนี่คือไม่กระพริบเลยนะครับหรืออาจจะมีกระพริบนิดนึงนะครับนิดนึงถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะมองไม่เห็นนะครับว่ามันมีการกระพริบเดี๋ยวผมสลับไปแรงจ่ายที่2ใหม่นะครับ เห็นไหม สลับเร็วมากนะครับนี่ สลับได้โดยไม่มีการชนกันนะครับเมื่อกี้ก็จัดให้ดูแบบหนักๆหนักหน่วงๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาใช้อีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือเป็นโหมด manual นะ manual เดี๋ยวผมจะตั้งค่าให้ แหล่งจ่ายที่1แล้วกันนะแหล่งจ่ายที่1ตัวนี้นะครับให้มันเป็น manual นะครับเดี๋ยวเราลองนะครับ ตอนนี้ผมปรับให้เป็น manual เรียบร้อยแล้วนะ และผมจะทำการปิดแหล่งจ่ายที่1ไปนะครับ ตอนนี้เขาไปใช้แหล่งจ่ายที่2แล้วนะ แหล่งจ่ายที่2แล้วนะทีนี้ผมจะลองเปิดแหล่งจ่ายที่1นะครับ นะว่าเขาจะทำงานยังไงในเมื่อเขาเป็น manual อยู่นะครับผมเปิดนะ เห็นไหมครับ แหล่งจ่ายที่1มีแต่ไม่ได้ถูกสลับเข้ามานะครับแล้วโหลดที่กำลังใช้อยู่ตอนนี้เป็นแหล่งจ่ายที่2เพราะว่าเขาไม่สลับมาแหล่งจ่ายที่1นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับให้เป็น auto เดี๋ยวเราต้องสลับไปฝั่งนู้นก่อนนะ ทางฝั่งนู้นก่อนนะแล้วเราก็ปรับเป็น auto นะครับ จึ๊บมา ในจุดน็อตตรงนี้นะครับเราต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้มันมีไฟวิ่งเข้ามาระวังไปโดนนะมันจะดูดได้นะครับ เมื่อกี้เราปรับเป็น auto แล้วนะนี่ปรับเป็น auto แล้วนะปรับคืนแล้วนะครับ ลองเปิดแหล่งจ่ายที่1อีกหนึ่งรอบ ถือว่าเขาทำงานได้ดีนะครับแรงจ่ายที่2ก็เช่นเดียวกันถ้าผมปรับไปที่ manual เนี่ยพอแรงจ่ายที่1หายไปแรงจ่ายที่2เขาก็จะไม่สลับนะเราต้องมาปรับสวิตช์เอาเองนะครับแต่โดยปกติแล้วส่วนใหญ่เขาก็ใช้เป็น auto กันทั้งหมดเนี่ยนะครับยกเว้นที่ใครใช้เป็น manual อาจจะมีเหตุผลอื่นๆหรือการออกแบบวงจรออกแบบวิธีการทำงานต่างๆนะครับให้มันเกิดความหลากหลายนะครับเราก็ลองไปใช้งานดูทีนี้ผมจะลองใช้งานแบบจ่ายโหลดจริงๆนะแบบลองจ่ายโหลดจริงๆให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปหาโหลดจนเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะใช้เป็นกาต้มน้ำไฟฟ้าตัวนี้นะครับเขาจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ 1,000 ถึง 1,500 วัตต์นะครับแต่เราลองมาจ่ายโหลดดูเลยนะครับว่าชุดสลับไฟของเรานั้นมันจะจ่ายโหลดได้จริงๆไหมนะครับผมจะเปิดไปที่สวิตช์ตัวนี้นะสวิตช์ ครับเปิดปึ้งตอนนี้เขาทำงานนะครับมีไฟติดนะ นี่นะครับตอนนี้กินกระแสไปที่ 6 แอมป์เดี๋ยวผมจะสลับขณะที่เขากินกระแสอยู่นี่แหละนะครับว่า จำลองสถานการณ์จริงว่าถ้าเกิดเรามีการใช้โหลดในบ้านอยู่หรือใช้อุปกรณ์ในบ้านอยู่แล้วแหล่งจ่ายที่1มันหายไปมันสลับแหล่งจ่ายที่2เข้ามาแทนเนี่ยระบบของเราทำงานได้ไหมมันสามารถสลับได้ไหมนะครับ6แอมป์นะ6แอมป์นะครับลองสลับนะครับ เห็นไหมครับ ทำงานได้ตามปกตินะครับสมมุติไฟมาไฟแรงจ่ายที่1มานะครับ สลับครับนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมนะครับ นี่ กาต้มน้ำก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับตอนนี้น้ำเริ่มเดือดนะครับเดี๋ยวปิดก่อนนะ ขอปิดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเดือดแล้วเนี่ยมันจะไม่กินแอมป์นะครับมันจะไม่กินกระแสนะครับเอาละเราเห็นแล้วว่าการทำงานของเขาเนี่ยสามารถทำงานได้ smooth โดยที่โหลดในบ้านของเราหรืออุปกรณ์ในบ้านของเราเนี่ยมันไม่ดับไปนะครับในระหว่างที่เกิดการสลับไฟนั่นเองเดี๋ยวผมจะทำการทดสอบอีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเรามี ATS แบบสลับไวนะครับแบบสลับไวนะแล้วเราเพิ่มนะครับตัวแบบนี้ไปนะครับตัวป้องกันไฟตกไฟเกินหรือใครจะชอบเรียกว่า Gino Timer ก็ได้นะครับแต่จริงๆมันคือตัวป้องกันไฟตกไฟเกินส่วน Gino Timer คือยี่ห้อของมันนะครับแต่ตอนนี้มันมีหลายยี่ห้อมากนะครับคนก็เลยเรียกติดปากว่ามันคือ Gino Timer นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับมันสามารถจำกัดกระแสได้นะถ้ามีกระแสเกินนะครับไม่ว่าตัวไหนก็แล้วแต่นะครับมันตั้งค่าได้หมดนะถ้ามีกระแสเกินมันจะสั่ง ตัดไฟทันทีก็คือจะไม่จ่ายนะครับพอมันสั่งตัดไฟจะเกิดอะไรขึ้นครับ ATS มองว่าแหล่งจ่ายหายไปแหล่งจ่ายที่1หายไปอย่างเงี้ยเขาก็จะสลับอัตโนมัติไปใช้แหล่งจ่ายที่2ประมาณนี้ถามว่ามันมีข้อดียังไงสมมุตินะครับสมมุติว่า ท่านใช้แหล่งจ่ายที่1เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์ที่สามารถจ่ายกระแสได้แค่5แอมป์นะจ่ายกระแสได้แค่5แอมป์เต็มที่จ่ายกระแสได้แค่5แอมป์นะครับแต่อันเนี้ยคือมีการไฟฟ้า คือพูดง่ายๆว่าอันเนี้ยใช้อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่หรืออันนี้จะเป็นอันนี้อินเวอร์เตอร์ตัวเล็กหรือจะเป็นอันนี้อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่ก็ได้นะครับหรือจะเป็นการไฟฟ้าก็ได้หรือแหล่งจ่ายอื่นๆที่มันเสถียรนะครับส่วนตัวเนี้ยเป็นอินเวอร์เตอร์ตัวเล็กแต่เรามีโหลดหนักๆใช้เป็นบางครั้งไม่หนักมากอย่าง ไม่ใช้บ่อยมากอย่างเช่นอาจจะเป็น เตาไมโครเวฟที่เวฟประมาณสัก1นาทีอย่างเงี้ยเราก็เลิกใช้แล้วนะครับที่มันกินไฟค่อนข้างสูงนะหรืออาจจะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับประมาณนั้นที่ใช้ประมาณ10นาทีแล้วอาบน้ำประมาณ10นาทีก็เลิกใช้แล้วประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้ตัวนี้เข้ามาตั้งค่าช่วยได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองตั้งค่าให้ดูนะว่ามันมีลูกเล่นยังไงบ้างนะครับ เอาล่ะนะครับผมก็ทำการตั้งค่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไอ้การน้ำร้อนตัวนี้เนี่ยมันกินไฟอยู่ที่ประมาณ6แอมป์นะผมก็ตั้งตัวนี้ไว้ที่ประมาณ4แอมป์นะครับถ้ามันตรวจจับว่าเกิน4แอมป์มันจะตัดไฟทันทีนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจังหวะที่มันตัดไฟไปเนี่ยนะการน้ำร้อนเราจะทำงานได้ตามปกติไหมนะครับตอนนี้แรงจ่ายที่1เข้ามานะครับแรงจ่ายที่2ยังไม่ถูกใช้นะแต่แรงจ่ายที่2เนี่ยผมไม่ได้ปรับนะครับก็คือใช้63แอมป์เต็มๆไปเลยเดี๋ยวผมจะมาเปิดการน้ำร้อนนะครับลองดูนะครับลองดูนะลองดูนะ1 2นะครับเปิดนะครับ เห็นไหมครับ พอโหลดกินเกินปุ๊บเขาตัดไฟทันทีนะครับตัดแรงจ่ายที่1นะ แต่มาใช้แรงจ่ายที่2เห็นไหมครับโหลดเราก็ทำงานได้ตามปกติตรงนี้ก็จะมีการนับถอยหลังเกิดขึ้นนะครับ สมมุตินะครับสมมุติเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ น้ำมันเริ่มเดือดนะครับ ทีนี้หลายคนก็จะเห็นการทำงานของเขาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขานับถอยหลังนะครับพอเขานับจนครบเนี่ยเขาก็จะสลับกลับมาใช้แรงจ่ายที่1เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมถามว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ย มันจะไม่สลับไปสลับมาสลับมาสลับไปตลอดเวลาที่เราใช้โหลดหนักๆเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าการตั้งค่านะครับของตัวป้องกันไฟตกไฟเกินเนี่ยนะครับเนี่ยพวกนี้นะ เขาสามารถตั้งได้เยอะนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมตั้งไว้แค่30วิแต่จริงๆมันตั้งได้สูงสุดถึง15นาทีเลยนะครับตั้งได้สูงสุดถึง15นาทีเพราะฉะนั้นแล้วเราสมมติว่ามันตัดไปเนี่ยแล้วเราตั้งไว้15นาทีใช่ไหมมันตัดไปปุ๊บกว่าเขาจะสลับมาใช้แรงจ่ายที่1ก็คือ15นาที ต่อให้ครบ15นาทีแล้วก็ตามนะเราจะมีการใช้โหลดอยู่เขาก็จะ สลับปุ๊บกลับไปใหม่อีกทีหนึ่งก็บวกไปอีก15นาทีเดี๋ยวผมลองทำให้ดูในนี้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมถ้าเกิดน้ำมาเดือดก่อนมันก็จะทำไม่ได้นะครับ เราดูนะครับอีกทีหนึ่งนะครับ เขาสลับไปแล้วเรารอ30วิก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าน้ำมันจะเดือดก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเปิดฝาไปหน่อยนะครับ ผมจะเปิดฝาไปหน่อย นี่นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ15วินาทีแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะเสียงดังนิดนึงนะครับน้ำมันเดือดนะนี่ เราทำงานอยู่นะ ใกล้แล้วนะครับ7วินาทีนะครับ3วินาทีแล้วเราดูนะครับว่าโหลดมันดับไหม เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน ก็สังเกตว่าเขาจะมาใช้อันนี้แว็บหนึ่งนะ แว็บหนึ่งแล้วก็กลับมาใช้อันนี้แว็บหนึ่งก็ประมาณสัก1วินาทีนะครับทีนี้วิธีการตั้งค่าหรือลูกเล่นของเขาเนี่ยถ้าผมจะแนะนำให้ตั้งค่า สมมติว่าอินเวอร์เตอร์คุณอยู่ที่ประมาณ 1,000 วัตต์สมมตินะครับ 1,000 วัตต์ คุณก็ตั้งค่าจำกัดกระแสตัวนี้เอาไว้ที่สัก 900 วัตต์ นะตั้งไว้ที่ 900 วัตต์ คือมีพื้นที่เหลือให้อินเวอร์เตอร์อีกนิดนึง แต่อินเวอร์เตอร์เนี่ยเขาจะมีการ peak ได้อยู่แล้วนะครับอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์เขาสามารถ peak ได้ถึง 2,000 วัตต์นะครับเราก็จังหวะวิเดียวเมื่อกี้เนี่ยยังไงเขาก็ peak ได้เพราะอินเวอร์เตอร์ส่วนใหญ่แล้วจะ peak ได้ประมาณ 5 วินาที แต่เราสังเกตตอนที่เขาสลับปุ๊บปุ๊บมาเนี่ยประมาณแค่ไม่เกิน 1 วินาทีเท่านั้นงั้นแล้วก็สามารถทำงานได้นะครับ อันนี้คือการเพิ่มลูกเล่น เพิ่มฟังก์ชันให้กับ ATS แบบสลับเร็ว แค่เราเพิ่มเจ้าตัวนี้เข้าไปนะครับ ATS สลับเร็วเราก็มีลูกเล่นเพิ่มเข้ามาอีกนะครับก็หวังว่าจะได้ความรู้กันไปนะครับ ส่วนใครนะครับต้องการ ATS สลับเร็วแบบนี้เป็น mini ATS แบบนี้นะครับ ทักไปที่เพจเซียนโซล่าเซลล์หรือจะสแกน QR Code ได้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดติดตามให้ผมช่องเซียนโซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ